สวัสดีครับ ผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง วันนี้ก็มีคอร์สติวออนไลน์จะมานำเสนอให้กับทุกท่านสำหรับคนที่จะสมัครสอบเข้า บรรจุรับราชการในตำแหน่งต่างๆ ซึ่งคาดว่าจะเปิดสอบในปี 2563 นี้ รวมถึงการสอบภาคกของกพ.ตามหลักสูตรใหม่ด้วย นะครับสำหรับคอร์สติวออนไลน์นะครับก็คือเป็นคอร์สที่เมื่อท่านสมัครแล้วนะครับ ก็ จะดึงท่านเข้ากลุ่มลับ แล้วก็เมื่อเข้าไปในกลุ่มลับแล้วก็จะไปชมการติวสด นะครับ โดยเป็นการบรรยายผ่านหน้ากระดาน แล้วก็ นอกจากการชมการบรรยายผ่านหน้ากระดานแล้วก็จะมีการ โหลดเอกสารนะครับ ซึ่งให้ท่านได้ไปโหลดเอกสารกันอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็สำหรับการติวแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการติวไม่น้อยกว่า 4 ชั่วโมง นะครับ แล้วก็เมื่อติวเอาไปแล้วนะครับ ท่านสามารถดูย้อนหลังได้ จนกว่าท่านจะ สอบบรรจุเข้ารับราชการได้ หรือจนกว่าท่านจะเกษียณอายุราชการ หรือจนกว่ากลุ่ม Facebook มันจะล่มสลายไปนะครับ จนกว่า Facebook มันจะล่มสลายไป สำหรับเนื้อหาที่ใช้ในการติวออนไลน์นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 คือกลุ่ม กฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติราชการ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ กฎหมายพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พระราชกฤษฎีกาว่าด้วย หลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ระเบียบสารบัญ ข้อมูลข่าวสาร วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ความรับผิดทางละเมิด พรบการจัดซื้อจัดจ้างพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน ระเบียบการลา พรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม นะครับ แล้วก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นในกลุ่มของกฎหมายท้องถิ่น ซึ่งก็ประกอบไปด้วยกฎหมายจัดตั้งทั้ง 5 ฉบับนะครับ อย่างเช่นพรบอบต.พรบเทศบาล พรบเมืองพัทยานะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นกฎหมายเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ ระเบียบแผนนะครับ ระเบียบงบประมาณ ระเบียบการเงินเป็นต้นนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นกลุ่มความรู้ทั่วไปนะครับ เป็นความรู้ทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง เช่น ยุทธศาสตร์ชาติ แผนชาติ แผนการปฏิรูป นะครับ ประเทศ เศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 4 ก็กลุ่มของภาษาไทย เพราะฉะนั้นถ้า สนใจนะครับก็ แอดไลน์กันมาได้นะครับ เบอร์ 0935804018 โดยเราจะเริ่มทำการติวกันในวันที่ 25 มกราคม 2563 สำหรับคนที่เคยติวกับ P.PRAROP มาก่อนไม่ว่าคอร์สใดก็แล้วแต่นะครับ ราคา 1,000 บาทก็จะลดเหลือเพียงแค่ 500 บาทก็คือครึ่งราคา ก็ สำหรับผู้ที่สนใจอย่าลืมแอดไลน์มา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ